ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับรายการมั่นใจพญาไทนวมินทร์ อี พี ที่สองแล้วค่ะ พบกับดิฉันเช่นเคยนะคะ อชิรยาบุรพารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าน้องมิ้นก็ได้นะคะ โอ้โห ท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนเนี่ย ศูนย์สุขภาพเพศพญาไทนวมินทร์ค่ะ อันนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ หนึ่งเดียวในระแวกนวมินทร์ต้องพูดถึงที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ศูนย์สุขภาพเพศพญาไทนวมินทร์ค่ะ ค่ะ และที่นี่นะคะยังมีแพทย์เฉพาะทางถึงสองท่านด้วยกันที่อยู่ที่นี่นะคะท่านแรกเลย
Okay.
รองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์อติวุฒิกมุกมาศนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางทางด้านนี้เลยนะคะ รวมถึงท่านเนี่ยยังเป็นอาจารย์แพทย์เพศวิทยาด้วยนะคะ มารับออกตรวจที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ของเราค่ะ และท่านที่สองนะคะ นายแพทย์ศิวพลธิตยารักษ์นะคะ แพทย์เฉพาะทางทางด้านเพศเหมือนกันเลยนะคะ ท่านสองท่านนี้นะคะ ถ้าใครได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าคุ้นหน้าอย่างแน่นอน เพราะทั้งสองท่านเนี่ยได้ออกไลฟ์สดของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูอย่าลืมนะคะ ไปดูย้อนหลังกันด้วยนะคะ มีทั้งประโยชน์หลายอย่างเลย ทั้งเรื่องเพศ ทั้งการป้องกันนะคะ แล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาร่วมกันเนี่ยมีแน่นอนค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้แนะนำคุณหมอสองท่านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราจะมาแนะนำศูนย์สุขภาพเพศพญาไทนวมินทร์กันบ้างนะคะ
Okay.
ว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้ได้ข่าวว่ามีพยาบาลสาวสวยนั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์ด้วย ตามไปดูกันเลยค่ะ ดีค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์พยาบาลนะคะที่จะซักประวัติคนไข้ด้วยนะคะ พยาบาลสาวสวยท่านนี้รอแนะนำและให้บริการอยู่นะคะ
Okay.
ค่ะและศูนย์สุขภาพเพศของเรานะคะ ก็จะมีห้องหัตถการทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ห้องแพทย์ทางด้านนู้น เดี๋ยวเราไปแอบดูในห้องแพทย์กันก่อนดีกว่าค่ะว่ามีอะไรให้เยี่ยมชมกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องแพทย์กันเลยดีกว่า ว้าว โอ้โห อยากจะบอกว่าพิธีกรชอบห้องนี้จังเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะของการตรวจรักษา แล้วก็การปรึกษานะคะทางศูนย์สุขภาพเพศ โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์มีครบครันทุกอย่างจริงๆนะคะ อืมไม่ว่ารูปนะคะ ไม่ว่าอุปกรณ์ อยากจะบอกว่าใครที่มีปัญหาทางด้านนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ มาปรึกษาแพทย์เฉพาะทางกับเราก่อนได้นะคะ หรือท่านใด ยังไม่อยากจะ walk in เข้ามาเนี่ย inbox มาที่ Facebook Phyathai Nawamin ก่อนได้เลยนะคะ สอบถามก่อนว่าแพทย์ของเราเข้าวันไหนบ้างนะคะ หรือจะทำนัดหมายก่อนล่วงหน้าก็ได้นะคะ หลังจากที่เราแอบดูห้องแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปเยี่ยมชมบรรยากาศทางด้านนอกของศูนย์สุขภาพเพศกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะและสิ่งที่เซอร์ไพรส์สุดๆของโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ ก็คือว่านี่เลยท่าดาม มีห้องน้ำนะคะ เฉพาะกลุ่มเพศทางเลือกหรือ แอล จี บี ที นะคะ หรือ Transgender นั่นเอง ดูสิคะท่านผู้ชมค่ะ ทางโรงพยาบาลของเราเนี่ยให้ความสำคัญกับกลุ่มลูกค้าทุกกลุ่มจริงๆนะคะ แม้แต่ห้องน้ำนะคะ เรายังเห็นความสำคัญว่าเราจะต้องมีแยกด้วย นี่เซอร์ไพรส์จริงๆอ่ะ อ๋อดูสิคะ ค่ะ และศูนย์สุขภาพเพศโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ของเรานะคะ ให้คำปรึกษาหลายอย่างเลยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านเรื่องบนเตียง สำหรับผู้ชายท่านใดนะคะ ที่มีอาการหลั่งเร็ว หลั่งช้า หรือมีปัญหาทางด้านเรื่องเซ็กส์คือทางพิธีกรอยากจะบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นความสุขของหลายๆคนเช่นกันนะคะ คือมันจะทำให้การดำรงชีวิตของเราเนี่ยอาจจะทำให้ดีขึ้นในการใช้ชีวิตคู่ หรือว่าการอยู่ในสังคมบางทีอาจจะโดนเพื่อนล้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ใครที่มีปัญหาทางด้านนี้เนี่ยแนะนำมาปรึกษาก่อน ไม่ใช่แค่ว่าผู้ชายนะคะ หรือสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ มินเชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีปัญหาเหมือนกันทางด้านเรื่องเซ็กส์หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะคะ ที่อยากจะปรึกษาใครสักคนหนึ่งแต่ยังไม่กล้าปรึกษานะคะ แนะนำเลยค่ะมาปรึกษากับคุณหมอที่ศูนย์สุขภาพเพศโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์กันก่อนเลย ค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ทางโรงพยาบาลเราให้ความสำคัญนะคะ คือกลุ่มเพศทางเลือก Transgender หรือ แอล จี บี ที ค่ะ มินเชื่อนะคะว่ากลุ่มกลุ่มนี้เนี่ยผ่านปัญหาทางสังคมมาเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากสังคมรอบข้างนะคะ หรือเสียงจากใจตัวเอง รวมกระทั่งถึงเสียงครอบครัวด้วยนะคะ อย่างนี้เนี่ยมินแนะนำเลยว่าอยากให้คุณมาหาทางออกร่วมกับเรานะคะ โดยที่ก้าวเข้ามาในโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์เพื่อที่จะมาปรึกษาที่ศูนย์สุขภาพเพศกับคุณหมอ ผู้ที่เฉพาะทางทางด้านนี้โดยเฉพาะ และพร้อมที่จะให้คำปรึกษาสำหรับคุณค่ะ แน่นอนค่ะ เพราะเราเข้าใจทุกเพศค่ะ ศูนย์สุขภาพเพศโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ของเรานะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ อยากให้ทุกท่านได้เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะ ที่จะไม่ต้องอาย พร้อมที่จะเอาปัญหาชีวิตของท่านนะคะ มาปรึกษากับคุณหมอที่เป็นเฉพาะทางของเรานะคะ เพื่อที่จะได้รับคำตอบเพื่อเอาไปแก้ไขปัญหาในชีวิตได้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเรามาฟังความรู้สึกและความประทับใจนะคะ จากผู้ที่ใช้บริการจริงนะคะ ของศูนย์สุขภาพเพศพญาไทนวมินทร์เพราะเราเข้าใจทุกเพศจากคุณฟอยกันเลยค่ะ
ชื่อฟอยนะครับ พิชาพัฒน์ศักดาพิสุทธิ์นะครับอ่าเป็น trans man นะครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับอ่าปัจจุบัน take ฮอร์โมนมาได้ประมาณ สี่ ปีแล้วครับ ดีมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปประมาณ สี่ ปีที่แล้ว ศูนย์แบบศูนย์บริการสำหรับคนข้ามเพศคือน้อยมาก คือแบบผมอย่างเงี้ยต้องหาข้อมูลเยอะมาก แทบจะไม่มีเลย ก็ที่มีหลักๆก็แค่มีประมาณ สองถึงสาม ที่ แต่ปัจจุบันอะถ้าให้มันมีศูนย์บริการอย่างเงี้ยเพิ่มมากขึ้นอะอันเนี้ยดีมากๆ เพราะว่าคนข้ามเพศอะเริ่มมีมากขึ้น แต่ว่าสถานที่รองรับอะไม่เพียงพอ อืมอันนี้ก็คือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยสำหรับโรงพยาบาลที่มาเปิดให้บริการสำหรับคนข้ามเพศครับเอ่ออย่างแรกเลยอยากให้มาเข้าระบบเข้าระบบการดูแลรักษาแล้วก็ take ฮอร์โมนผ่านโรงพยาบาลแล้วก็ที่แบบได้มาตรฐานนะครับอ่าไม่ take เองให้มาเข้าเอ่อพบแพทย์ พบหมอ พบจิตแพทย์ผ่านระบบให้อย่างถูกต้องนะครับอืมแล้วก็อยากให้อ่าคนที่เป็น transgender หรือ แอล จี บี ที ยอมรับตัวเองแล้วก็ผ่านความกดดันนั้นมาให้ได้ครับ
ค่ะ แล้วมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะเราพาไปเยี่ยมชมศูนย์สุขภาพเพศโรงพยาบาลพญาไทเนาะมีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมค่ะใครที่อยากติดตามนะคะว่าเราจะมี ศูนย์อะไรมาแนะนำหรือมาเสนออีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะคะ หรือใครอยากจะติดตามเรื่องศูนย์สุขภาพเพศต่อนะคะ ติดตามได้เลยที่ Facebook ศูนย์สุขภาพเพศพญาไทนวมินทร์นะคะ หรือ ไลน์ โอ เอ พญาไทนวมินทร์ได้เลยค่ะ ค่ะและสำหรับ อี พี นี้นะคะ มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และเจอเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า และอย่าลืมติดตามด้วยนะคะว่าจะเป็นในหัวข้ออะไรสำหรับวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ